Slow down, baby.
เมียวเมียวเมียวก็พบกับผมอีกครั้งกับรายการ DeMoNXplUS กับรายการถุย กับถุยกับ รายการ DeMoNXplUS cast เกมเมียวกับผม ZoomPower ก็นี่ก็เพิ่งกลับมาจากเล่นบอลนะเมียวฝนตก มีน้องในเฟซคนหนึ่งแม่งแจ้งว่าฝนตกตกจริงเลย เมียวก็กับผม ZoomPower แมวผีนะเมียววันนี้จะมา cast เกมเดิมนะเมียวเป็นเกม Saw โอเคเดี๋ยวจับเวลา กัน จับเวลา เราจะเล่นสักเมียว20 นาทีประมาณ20 นาทีกันกำลังดีเมียวอ่ะฟังเลยฟังนี้แล้วกัน อ้าวชิบหายโดนปุ่มโดนปุ่มโดนปุ่มเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเมียวก็จากความเดิมที่แล้ว เราก็โดนไอ้กามโลกเกือบมันพุ่งมาแล้วมันตกเหว ช่างแม่งเมียว แล้วเราก็ต้อง ไปต่อเลย โอเค เราก็เอ้ยมีของด้วย คืออะไรวะ อ๋อเป็นผ้าพันแผลอะไรอย่างนั้นปะ โอ้เยโอเคเมียวเราก็ ห้องนี้อะไรวะเนี่ยห้องอะไรอะ ห้องอะไรห้องอะไรห้องอะไร โอ้ ขอเดาว่าเมียวเราต้องหาฟิลมาใส่ไอ้นี่ป่ะแล้วก็เพื่อเปิดประตูอันนั้นโอเค อยู่ในลิ้นชักอันไหนหรือเปล่าวะ อันนี้เราเจอประตู เอาเชี่ยเล่นนี่แกโอเค 4โอเค 1 3 2เย็ดโอเคเก็บกันได้เลย เมียว ไม่มีอะไรแล้วมึงจะเอาลิ้นชักมาทำมะเขืออะไรหรอเมียว เงียบกิ๊บ แม่งมีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย กูเล่นเกมซอหรือเล่นเกมผีอยู่เนี่ยใช่ไหมเมียว เงียบกิ๊บมองเวงเลย มันคืออะไรวะ มีอาวุธให้ยืมมั้งไหมเนี่ยมีอาวุธไหมอาวุธอะ เฮ้ยกูเจออาวุธแล้ว ไอ้เหี้ยไม้ดามก็ยังดีเมียว <laughs> เจออะไร What ไอ้ยะเจออีกแล้ว เมียวข้าวมันไก่ก็ไม่ได้กินเถื่อก็ต้องมาเล่นกายกรรมให้แม่งดูอีก โอเคเมียว ก็ ปริศนาต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ จะให้เราไป จุดไฟจุดไฟ จุดไฟมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเค เมียวไม่เจอเชี่ยอะไรเลย เกมซอนี้เป็นเกมที่แบบว่าเงียบอะ กูไม่ยอมกูไม่ยอม เยสเอาท่อแป๊บดีกว่าท่อแป๊บดูเท่กว่าเยอะเลยให้กูถือไม้ค้ำเนี่ยนะ <laughs> คิดได้ไงเนี่ยเมียว เอาไม้ค้ำไปตีหัวคน ไม่มีอะไรเก็บเลยอะเมียว มีข้าวมันไก่กูแดกไหมเนี่ยหิวมากเลยตั้งแต่เริ่มเกมมายังไม่ได้กินข้าวเลยเมียว ทั้งคนเล่นทั้งคนทั้งตัวละครในเกมเนี่ย สงสัยเราต้องลงอันนี้มั้งเนี่ยไหนลงมาดิโอ้เย่โอเคโอเคเมียวเมียวเมียว โอเคลูกรักลูกลูก อย่าดื้อนะลูกนักเรียนทุกคนเมียวโอเค นะฮะก็ จัดไป
Detective Tapp is almost here to release you. He is faster than I anticipated.
Tapp? The cop that's been chasing you and interrogating me? What?
ได้ยินเสียงเหมือนไอ้ซอมันคุยกับใคร
He is here to face his obsession and make a choice. Your life will depend on his decision.
He let more people get kidnapped? Like me?
ซีรีส์เรื่องนี้อ้าวเชี่ย เมียว <coughs> อ่านไม่รู้เรื่อง อ้าว ใส่ได้ซะงั้นอ่ะอ๋อเรามีฟิลพอดี อะไรอ่ะ มันเหมือนวาดภาพเมียว มันรูปอะไรเออรูปอะไรรูปอะไรปริศนาหรือเปล่ามันปริศนา อาการนั่นเอง กูไม่กินเส้นกับปืนด้วยดิตั้งแต่เล่นเกมไอ้ Mental Hospital เหี้ยลั่นตลอดทางเมียว รูปปืนเป็นปริศนาให้เราหาปืนหรือเปล่า เดี๋ยวแถวนี้มีปืนไหมเนี่ยเมียว โอเค กาย ดูท่าจะไม่มีปืนนะท่านผู้ชม
Don't lose your way, Detective.
เอาไอ้เชี่ยมาเจอระเบิดทั้งนั้นอะ
Sometimes you need to search to find the obvious.
เอาไอ้เหี้ยเสียงตีกันอีกกูเปิดพร้อมกันเลย
Sometimes you have
นี่ไงเจอแล้วปืน อ้าวไอ้เชี่ย ระเบิดระเบิด เหี้ย it is a bomb ลบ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  เมียว เมียวละเอียดยิบนะไปดูผลงาน เออเหี้ยไม่ตกเหวหัวกูเลยล่ะ เมียว โอเคนะ เราก็จะไปเรื่อยๆเลยเอาเหี้ยลืมดูรายการกี่นาทีแล้วเนี่ย กี่ทีแล้วก็ไม่รู้ช่างแม่งเลยเมียว โอเค เจอภารกิจต่อไปแล้วเราค่อยหยุดก่อนดีกว่านะเมียว เก็บอะไรได้น้ำมันเบนซิน NGV 9.5 อันนี้อะไรอ่ะมันเก็บไม่ได้อ่ะเมียว โทรทัศน์ อ้าวมันเก็บได้หมดเลยแล้วทำไมอันนี้เก็บไม่ได้ฮะ fuck you เมียวโอเคนะก็ดูท่าไม่มีอะไรแล้วก็รีบไปอย่างไว ดูว่าภารกิจไหนแม่งจะยากๆมั่งวะเมียว ภารกิจนี้กูก็เกือบตายเนี่ยถ้ากู <laughs> ไม่คิดสภาพไม่ออกเลยนะถ้าเราไม่ได้เอาฟิวใส่เข้าไปเนี่ยเราจะไปหยิบอะไรแทน เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเอาใครอะ กระตุกนิดหน่อย กูตกใจนี่ ใครวะ อะไรมึงให้กูตามเหรอเมียว โอเคตามไปมันไปไหนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นี่เอง อะไรนะ Look at here โอเค มึงหลอกกู มึงให้กูไปด้วยดิ จะจุดไฟครับ พ่อมึงละ เฮ้ย ปุ่มมันค้างอ่ะ เออเมียว ปุ่มแม่งผีสิง มากูช่วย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  กูช่วย กูช่วย อุ้ย <laughs> มันช่วยไม่ทัน แม่งพังออกก่อนแล้วเมียว ทำไมมันแหลกๆอ่ะ ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาไม่แหลกไม่แหลก เมียว เราได้ฟิลมาแล้วก็เอาฟิลไปใส่นะเมียว อ้าวไอ้เหี้ยหลงทางแล้วไง สัตว์เป็ด เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เชี่ยเนี่ย ให้เธอทำอะไรเนี่ย แล้วไงวะเอาแล้วไงงานมันเกิดแล้วซ้ายขวาซ้ายขวากูไม่ได้เรียนช่างมาด้วยเนี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้นี่ตัวจ่ายไฟป่ะวะ ตัว นี่ไงได้แล้วหนึ่งดวง เดินแล้วหนึ่งดวง อ้าวได้เฉยเลยแซดเมียว เฮ้ยโอเคโอเคโอเค เมียว โอเคเมียว เราก็จะไปกันต่อ เฮ้ยอะไรวะ อย่าแหลกดิ กูไม่ได้เปิดตัวฆ่าไวรัสไว้นะ มึงจะแหลกหาเจ็บเหรอ ได้ตะปูมาแล้ว จุดไฟ ตอนให้จุดเสือกไม่จุดตอนไม่อยากให้จุดเสือกจะจุดจัง เมียว เอาเหี้ยหยิบกระจกอีก สี่แทก เฮ้ยเฮ้ย โอเค เกือบแล้วปะล่ะเมื่อกี้มองปุ่มผิดนะเกือบไปกด3เอาอีกแล้วเก็บไฟก่อนดิรำคาญ เน้นเน้นเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เอาวืด มึงพ่อกูเป็นไทเกอร์วูดเสือกดำเหมือนไทเกอร์วูดอีก เมียว โอเค ไปไหนต่อมาเนี่ย โอ้ เอ๊มองทางใดไม่มีโอ้มองทางนู้นก็มืดโอ้ยมองทางนี้ก็มืดอุ้ยกูไปไหนดี ไปทางไหนก็สยอง ทางไหนดีวะ ทางนี้แล้วกัน เฮ้ย เชี่ยอะไรอย่าง โอเคโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรล็อกแม่งเลย เดี๋ยว ของง้างมาตรงประตูนี่แหละ <laughs> แม่งพังเข้ามาได้ ผัดกันตีผัดกันตีคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ คนละไม้คนละมือ เอาเหี้ย ตายเลย โอ้โหหัวแตกเลยหัวแตกเลยสัส เฮ้ย แม่งเลย ไม่ทันใจ สงสัย ต้องเล่นวิธีบ้องหูบ้องหู บ้องหู กูจะต่อยบ้องหูมันเหมือนไส้ ตั้งการอเลยสัตว์ มึงมามึงมา โอ้โหบ้องหูไม่โดนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนแม่งแหลกจังวะ นี่บ้องหูบ้องหูบ้องหูหน้าแหกบ้องหู โอ้ยเฮียมันไม่ต่อยอ่ะบ้องหูบ้องหูเย่ สัตว์เอ้ยมันเอาอะไรตีวะเมียว เก็บอะไรได้ไง โอ้ยสัตว์เมียว แม่งตบโหกูสวิงเลยเล่นซะเลือดเลยต้องสูบต้องฉีดยาอีเสพยา หืนกามมหามหือ เอเชียอมิตาพุทธนะครับเมียวแล้วเราก็รอดตายมาได้ เอาแยะให้กูเล่นแยะ เรียกอะไรก่อนดี หวยที่ออกวันนี้ก็คือเลข4นะฮะ ต่อด้วยเลข1แล้วกันไวดีต่อไปก็2 2หรือ3 2หรือ3 3แล้วกันแล้วก็มา2โอเคโปเชได้คาเฟอีนมาเพิ่มแล้วโอเคเมียวไปไหนต่อเนี่ย โอเค เอาเชี่ยเล่นเวลาเกินมาเนี่ยเมียว เดี๋ยวขอไปเจอภารกิจอีกภารกิจหนึ่งเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวแป๊บนึง ปิดเหมือนไม่อยากให้กูออก เมียว โอ้โกไลเดอร์ซาดผมก็เลิก กูได้ข่าวว่ามึงเจ้าอ่ะฮะเจมส์สมิธ หรือจะควายนะฮะรู้จักว่าซออ่ะ ฮะ ซอรถจิ๊บฝั่งทนนะซาด ย้ายมาอยู่ตะเข็บชายแดนแล้วซาด นะเมียว ฮะมึงปีป่ะ ฮะ มาเจอกู หลังเซเว่นไหมซาด มึงหาเองนะเซเว่นไหนอ่ะกูเลือกก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เอาไอ้ซาดเมียว โอเคนะครับณจุดนี้เราก็ไปไหนต่อกูก็งงอยู่เหมือนกันนะ เอาแยะ ปิดเหมือนไม่อยากให้กูออก โอ้โหกูมาตรงไหนก็เจอแต่ไดเดอร์ไมต์กูกลับทางเดิมได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเมียวเจอระเบิดอีกแล้ว เจอเหี้ยอะไรอีก ก็สิ่งสำคัญในการเล่นซอแน่นอนนะเก็บของไว้ก่อน กูไม่ล็อกถ้าล็อกกูเล่นไม่ได้ เฮ้ย อย่าเพิ่งนะเมื่อกี้มันให้หารหัสกุญแจเหรอ ไอ้เชี่ยแล้วไง แล้วรหัสกุญแจมันอยู่ไหนอะอยู่ในลิ้นชักพวกนี้แน่ๆเลยกูเปิดลิ้นชักไปก่อนแล้วลิ้นชักไหนยังไม่เปิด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  เจอฟิวแล้ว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 ให้ไปใส่ตรงไหนวะเฮ้ย เมียวห้องนี้แน่เลยเห็นมันสว่างสว่างดีกูว่าน่าจะมีฟิวนี่ไงกูว่าแล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ อู้579 579 579 7 7อะไรวะ579 579เดี๋ยวหัวพ่อมึงระเบิด579 579 579โอเค เล่นซะกูกดดันเลยอะ เมียว โอเคนะครับก็เราก็ผ่านภารกิจมาได้เยอะพอสมควรแล้วเมียวก็อีกสักปีหนึ่งก็สงสัยก็คงต้องพอเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปเล่นบอลมายังไม่อาบน้ำมันยังเหงื่อซกเหม็นมากเลยเมียว นะครับผมZoomPowerแมวผีก็ต้อง ขอเฮ้ยเก็บกุญแจก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะนี่ไง สัตว์อะไรอ่ะ
What the fuck?